สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่านะฮะ เกมนี้เป็นเกมที่มีกระแสมากๆ เพราะว่าผมดูคลิปพี่ปิมคุงนะครับ ก็เลยเล่นตาม โอเค อยู่รอด เก้าสิบเก้า คืน การค้นหาผู้หายไปเด็กๆ ก็คือตามหาเด็กกันแหละ เด็กถูกลักพาตัวไปนะครับ จากไอ้ผีร้ายนะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องตัดต้นไม้แล้ววางไม้ลงบนเปลวไฟนะครับ ก็คือลงบนกองไฟ เออ เราจะมีเป็นขวานเก่าแล้วก็เป็นกระสอบไว้ใส่ของนะครับ โอเค ผมขอ จัดการกระต่ายก่อนนะครับ ไม่มีเจตนาที่จะฆ่ามันนะครับ แต่เราจะต้องมีชีวิตอยู่ โอเค ผมไม่เคย เล่นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ดูคนอื่นเขาก็เลยอาจจะงงๆหน่อยนะครับ ขอทำความเข้าใจกับเกมก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะมาตัดต้นไม้กันเลยนะครับ อ่ะ ตัดไป เรียบร้อยครับ อ่ะ เราจะมาเก็บไม้กันเลย ใส่กระสอบนะครับ อ่า ค่อยๆเก็บไป สามารถเก็บได้แค่ห้านะครับ อ่ะ เก็บให้หมด ขอทำความเข้าใจเกมตอนนี้ผม รู้วิธีการเก็บไม้แล้วนะครับ ใส่กระสอบในรู้แล้ว แล้วก็ ขอทำความเข้าใจกับการที่ จะเอาไม้เนี่ยไปใส่กองไฟนะครับ ตอนนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึง โอเค ตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับ เราต้องเก็บให้ ครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ ปลูก ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลูก โอเค ช่างมันผมพูดผิดผมไม่สนละ อ่ะ ตัดไปครับต้นไม้ <laughs> พูดผิดช่างมันเลย ผมขี้เกียจตัด อ่า เก็บไปครับ ไม้ เก็บไปเลยใส่กระสอบ อ่า เก็บไป ขออีกสักต้น โอเค ตัดไม้ไปครับ จริงๆเกมมันก็เล่นง่ายนะ ผมว่าไม่ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เข้าใจง่ายเกม แต่เวลาแบบ เวลามันแปล แปลภาษามาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันแปลแปลกๆนะครับ เหมือนแปลใน Google น่ะ โอเค ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แล้วแมปมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค เนี่ยเราต้องการอาหารนะครับ โอเค เฮ้ย เหมือนเราเจออะไรนะครับ เปิดดูซิมีอะไร อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ่านไม่ทันนะครับ อันนี้เป็นถ่านหิน เออ อันนี้ถ่านหินอันนี้ มีประโยชน์เลยครับ โอเค ขอจัดการกระต่ายนะครับ ดูเป็นคนชั่วจริงเลย แต่นี่มันในเกมนะ ในชีวิตจริงไม่ทำหรอกครับ แต่ถ้าเราอยู่ในป่าเราก็ต้องทำนะ ถ้าแบบอยู่ในป่าจริงๆอ่ะ หลงป่าอะไรวะเนี่ย มันก็ต้อง ก็ต้องจัดการครับ เพื่ออยู่รอดนะ โอเค สามารถถือไปได้นะครับ ถือป้าย เดี๋ยวเราจะกลับไปกองไฟของเรานะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ นั่นๆๆ โอเค เหมือนได้ยินเป็นเสียงหมูนะฮะ มีใครจัดการอะไรหมูหรือเปล่า โอเค ตอนนี้อาหารผมก็ย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกินได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรากินกันเลย โอเค ตอนนี้เรากินอิ่มแล้วนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาตัดต้นไม้ต่อเลย จริงๆ เกมแรกมันก็จะไม่มีอะไรนะครับ ต้องรอ ต้องรอคลิปหน้า ถึงจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ เราก็เก็บไปครับ ไม้ได้ใช้อยู่แล้ว จริงๆที่น่าห่วงก็จะเป็นตอนกลางคืนซะมากกว่าครับ ตอนเช้ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่มันจะมาตอนกลางคืนครับ ตอนนี้เราก็ตัดไม้ไปก่อน ตอนนี้ผมเริ่มโฟร์แล้ว เริ่มรู้วิธีเล่นแล้ว อ่ะ เก็บไปฮะ โอเค ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ คืนแรกถือว่าผ่านไปด้วยดีนะ เติมให้เต็มครับ อ่า ตอนนี้แมปมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ อ่า นี่คือวันที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบดนะครับ เราสามารถเอามาฟาร์มได้ครับ เขาเรียกอะไรอะ เออ ฟาร์มแหละ พูดถูกแล้วครับ อ่า ตอนนี้เราต้องสังหารกระต่าย แต่กระต่ายตัวนี้มันไม่ยอมอยู่นิ่งนะครับ ให้ผมจัดการ อีกนิดเดียว ทีเดียว อ่า เรียบร้อยฮะ เก็บไปเราต้องมีอาหารไว้เยอะๆนะครับ ปลาเหมือนจะฆ่าไม่ได้นะครับ เราจะต้องแบบคงจะต้องหาอุปกรณ์มาจับปลานะครับ เราไม่สามารถจับด้วยมือเปล่าได้ หรือเอาขวานไปฟันมันได้นะครับ เพราะปลามันค่อนข้างที่จะเร็วนะ เราจับมันไม่ได้อยู่แล้วล่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ตัดต้นไม้ไปก่อนนะครับ อ่ะ เก็บไปฮะ โอเค ในระหว่างที่เราหาไม้ไปด้วยเราก็หาอาหารไปด้วยนะ มอสเซลนะฮะ อันนี้จะเป็นเท้ากระต่ายนะครับ สามารถเอาไปย่างกินได้ โอเค อย่างนี้ โอเค เรียบร้อยครับ เก็บ โอเค ตอนนี้ผมก็หาอาหารเยอะๆนะครับ อ่า ตอนนี้เรายังไม่สามารถสู้หมาป่าได้นะครับ ผมจะเลี่ยงๆนะครับ เราไม่สามารถสู้มันได้อยู่แล้วแหละ ตอนนี้ผมก็เอาอาหารย่างไปก่อนนะครับ เหมือนอันนี้จะยังตัดไม่ได้นะครับ มันต้องใช้ขวานที่ดีกว่านี้หน่อย ผมผมยังเป็นขวานกากๆอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ตัดต้นไม้ไปก่อน เอาชีวิตรอดไปก่อนนะฮะ โอเค เก็บไป สวย ตอนนี้ใกล้จะกลางคืนแล้วนะครับ เราต้องหาไม้เยอะๆ ยิ่งแมปใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เราก็มีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดมากขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้มืดแล้วฮะ แต่ผมไม่สนนะ ผมจะเก็บไม้ อ่ะ เก็บไปครับ เติมไป เติมไป โอเค โอเค เราไปหาไม้ต่อเลยนะครับ เก็บไป ไม่ต้องไปกลัวนี่มันถิ่นผม ใครมันจะมาทำอะไรผมได้ ใช่ไหม เก็บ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 นั่นแหละ แล้วก็หาไม้ต่อครับ จริงๆเราสามารถไปช่วยเด็กได้นะ ถ้าเรามีของที่ดีกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับ อาวุธตอนนี้เราไม่ดีนะ ยังเป็นขวานกากๆอยู่ จะไปช่วยอะไรใครก็ไม่ได้หรอกครับ เอาตัวรอด ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน เออ เนี่ยเก็บไปฮะ เก็บไป โอเค แล้วเราก็ไปเติมไฟครับ อย่าให้มันดับ ถ้าดับนี่ชิบหายผมบอกเลย ตอนนี้เราหิวแล้วครับ เราก็เติมพลังสักหน่อยนะ กินไปเลย เนื้อกระต่ายนี่มันนุ่มจริงๆ กินไปฮะ อืม กินให้หมด โอเค ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ